เริ่มกล้ามแล้วพี่น้อง ตากคาวเดียวหนึ่ง เริ่มกล้ามแล้ว สวัสดีครับ กับท้องไฮ่ท้องนาพี่น้อง คายากมื้อนี้เลยบ่ได้ถ่ายอิหยังให้เบิ่งเลย แพรวาก็เพิ่งเฮ็ดไส้กรอกเรียบร้อย เพิ่งเอามาผึ่ง อันนี้สมุนไพร โอ้ย เห็นบ่เนาะ เห็นบ่เนาะ สมุนไพร นี่ ใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้ หอมๆ สมุนไพร เนื้อหมู เพิ่งตากไว้ ตากคาวเดียวก็กล้ามแล้วพี่น้อง หมูแดดเดียวเด้อครับผม ถ้าหมูมันแดด นี่ไส้กรอก ไส้กรอกมื้อนี้ 10 โล เรียบร้อย เดี๋ยวปลาส้ม ตัวไหนบ่ได้ถ่ายคลิปหยังเลยมื้อนี้ คายาก คายาก เนื้อหมู หมูแดดเดียว กระด้งยังบ่ทันพร้อม ที่ตากมันยังบ่ทันพร้อมปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็ตากได้อยู่ เพราะว่ามันแดดครับผม อันนี้บ่แม่นราวตากผ้าเด้อพี่น้อง เป็นราวตากไส้กรอก แพรวาตั้งแต่ไหนแต่ไรเด้ นี่ ราวตากไส้กรอกนะ เดี๋ยวสิเข้าใจผิดว่าเป็นราวตากผ้า บ่แม่น ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วจั่งสิฮู้ว่าเป็นซื้อมาสำหรับตากไส้กรอกโดยเฉพาะ พุ้นน่ะ ปลาแพ็คเรียบร้อยแล้ว ปลาส้ม เอ้า คือดูดกินได้ ใส่น้ำกินบ่น่ะ อ้วน ใส่น้ำกินบ่
อย่าเล่นลูก สวัสดีจ้า
ทุจ้าก่อน
ทุจ้าก่อน ทุจ้าป้าๆ น้าๆ ก่อน ไปเล่น ทุจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ปลาส้มนะพี่น้อง ปลาส้มมาแล้ว
ทุจ้าก่อน
สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าๆ น้าๆ ก่อนเร็วๆ แม่จะพาไปดูกุ๊กกุ๊กไก่เร็วๆ สวัสดีค่ะป้าๆ น้าๆ ก่อนค่ะ ทำดีๆ ค่ะ
เอา ผู้ใดเอาน้ำใส่หันให้
พิมพ์
น้ำกินบ่ พิมพ์พีเอาใส่ให้บ่ลูก บีบด้วย สวัสดีค่ะ
ป้าๆ น้าๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าๆ น้าๆ ก่อน หัวโนค่ะ บอกป้าๆ
หัวโน แม่ข้าจะยุ่งหลาย
สวัสดีค่ะป้าๆ น้าๆ
ข้าจะยุ่งหลาย ลูกเลยหัวโนเลย
ปลาส้มเด้อจ้า อยากนำเสนอ <laughs> ปลาส้มเนื้อแดดเดียว ตาหน่อยพาไปเบิ่งเนื้อกับหมูแล้วบ่จ้า
พาไปเบิ่งแล้ว
ไส้กรอกจ้าพี่น้อง
แค่ว่าผึ่งไว้
ผึ่งมันตากไว้
ตากไว้
จักหน่อย นี่
ให้มันกำๆ พี่ ถ้าไปถึงพี่น้อง พี่น้องก็ให้มันกำๆ แล้วก็
พี่น้อง อันไส้กรอก ถ้าไปถึงพี่น้องแล้วพี่น้องว่ามันมีน้ำ มันเป็นแล้วๆ พี่น้องเอาผึ่งเด้อจ้ะ เพราะว่านี่แพทก็ผึ่งไว้ให้
เพราะว่าเฮ็ดใหม่ๆ แล้วก็ผึ่ง
แล้วก็
ถ้าบ่ผึ่ง บัดนี้มันเอาไปมันก็สิแหลวคือเก่าเนาะ
พี่น้องก็เอาไปผึ่ง ผึ่งบ่เกินชั่วโมงหนึ่งจ้ะ มันก็แข็งโตคือเก่า มันก็เซ็ตโตคือเก่าจ้ะ หั่นละจ้ะ บางคนเพิ่นก็ถามว่า เอา มันคือ
มันคืออ่อน
มันคืออ่อน
คือเละแท้
เอากินได้คือเก่าจ้ะ เอาผึ่งจ้ะ ผึ่งจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็แข็งตัว
แม่นจ้ะ แล้วถ้าบ่อยากกินเปรี้ยวหลายก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ยามสิกินจั่งเอามาผึ่งเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ปลาส้มแบบสามโต 3 โตโลจ้ะ 3 ตัวโล
ค่ายากมื้อนี้
สนใจก็สั่งได้เด้อจ้า แอดไลน์ได้ มื้อนี้ก็ยากยาก แพ็คของเดี๋ยวตะหน่อย
ป้อนเขาที่นี่เหรอบ่
ป้อน
จะกินหยัง ใส่น้ำกินหรือน้ำอีหยัง
น้ำขวดนี่ล่ะ
ติ โตขาโตนี่เปะอีกเด้น่ะ หัวแตกอีกเด้น่ะ หัวโน หัวโนเลย
โอ้ จะดูดอีหยังเว้ย
<laughs> แย่งบ่ได้ แย่งบ่ได้ กินขนมอ่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่ซอยอุดหนุน
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
พุ้นล่ะ
ที่ซอยอุดหนุน
ตาหน่อยกลับมาจากสวนของพุ้นล่ะ จังสิถ่ายคลิปให้แซ่บๆ ให้พี่น้องเบิ่ง
ขอบคุณยังคะ ขอบคุณป้าๆ น้าๆ ยัง ป้าๆ น้าๆ ช่วยอุดหนุน ขอบคุณยังคะ ขอบคุณก่อนสิคะ ทุจ้าก่อน ทุจ้าป้าๆ น้าๆ ก่อน ป้าๆ น้าๆ ช่วยอุดหนุน ขอบคุณค่ะ ทุจ้า ทุจ้าป้าๆ น้าๆ ก่อนเลยลูกเลย พี่เน่คนเก่ง ทุจ้าป้าๆ น้าๆ นะคะ ทุจ้า เออ ทุจ้าป้าๆ น้าๆ ได้แล้ว ป้าๆ น้าๆ ช่วยอุดหนุน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ทำสวยๆ เนี่ยพี่เน่ขี้โกงแล้ว ทุกวันนี้ขี้โกงแล้ว
ทุกมื้อนี้เริ่มขี้โกงแล้ว
นิสัย
มีคู่ใหม่แล้ว เออ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าแม่ไม่บอกว่าขี้โกงก็ไม่ทำ พี่เน่ต้องรู้จักสัมมาคารวะ รู้ไหมคะ ต้องรู้จักคนเล็กคนโต รู้ไหมลูก คนนี้ชื่นใจเด้ เฮ็ดงานมาเฮ็ดไงกับ แฮงเด้
กระด้งเสียหมด ย้ายบ้านหลาย กระด้งตาก ไปไสวะ
ไปซื้อใหม่
แค่ว่าหาจนอิดแล้ว คือบ่มีกระด้งตากเนื้อแล้วว่าซั่น
สิได้สั่งถุง
ก็เลยได้เอาถาดพาข้าวไปตาก
ย้ายบ้านดูหลายกระด้งกะหายพี่น้องเอ้ย
กระด้ง เดี๋ยวสิเฮ็ดหม่องตากดีๆ อยู่ดอก ตอกไม้ตากเลย ยกเอาเก็บได้ไหมเฮ้ย เฮ็ดเป็นคือจั่งแพนั่นแหม ไว้ตากดีๆ พี่น้อง โอ้ย ข้อยเฮ็ดเซียนเนาะ ซื้อตาข่ายมา ไปตากดีๆ ไส้กรอกก็ห้อยจั่งซี้เลย จั่งงาม เออ เอ้า มันฮ้อนอีหลี คาวเดียวมันก็กล้าแล้วพี่น้อง อยู่นำทุ่งก็บ่ค่อยมีแมลงวัน นี่บ่มีเลย แทบสิบ่มีเลยแมงวัน มีก็ส่วนหน่อยครับผม เห็นบ่ พวกเนื้อหมูแพรวาก็กลับแล้วกลับ ก็ตากตั้งแต่ช่วงเช้าพู้นล่ะ จะมาถึงก็ตาก จะช่วงเช้าก็ค่อยกลับ ค่อยพลิกค่อยนั่นมัน มันก็เลยงาม เห็นไหม พลิกเรื่อยๆ คาวเดียว แต่ว่าก็ตากโดนแล้วล่ะวะ ค่อยกลับเรื่อยๆ ส่วนสิยัดไส้กรอกแล้ว โอเคพี่น้อง ไปก่อน ดูผักบุ้ง แพรวาซื้อมากินกับหยัง ผัดผักบุ้งเด้ มื้อแลง งามๆ ค่ายาก ค่ายาก ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ